โหนกระแสวันนี้เปิดคลิปด้วยคำว่าไอ้แก๊ป อ่ะไม่ใช่อะไรนะ คนเรียกชื่อนี้เยอะมากเพราะว่าแก๊ปแฟนแจมเขาไปออกโหนกระแสเรื่องราวเกี่ยวกับสแตมแล้วก็คุณนิวต่างๆอ่ะ นี่ เยอะมากคือประเด็นคือ อ่ะหลักๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแบบปุถุชนคนธรรมดาที่ดูรายการแล้วกันนะคะอ่ะถ้ามันผิดแปลกจากอะไรพวกเธอก็ลองคอมเมนต์ดูว่าตกหล่นยังไงบ้างหลักๆเลยคุณแก๊ปเนี่ยเขาไปออกรายการเขาก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่า แจมเนี่ยแฟนเขาเนี่ย ไม่ได้คบหากับสแตม อ่ะเอาประเด็นเอาเอาแค่ประเด็นชู้สาวเลยนะประเด็นอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แก๊ปยืนยันว่าแจมบอกแก๊ปว่าเขาไม่ได้คบหากับสแตมไม่มีประเด็นเรื่องชู้สาวกัน ในขณะที่ แจมโทรเข้ารายการนะ ก็บอกว่าไม่ได้คบหากับสแตม มิได้คบหากันไม่ได้คบหากัน แจ๊บแจ๊บว่ะแก๊ปและแจม ยืนยันว่าไม่ได้คบหากับสแตมอภิวัตนะคะเออยืนยันต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ พี่หนุ่มโทรหาสแตมสแตม ยืนยันว่า คบหา กับ แจมซึ่งในสายนั้นมีนิวที่เป็นภรรยาเป็นเมียสแตมนั่งอยู่ด้วยซึ่งยืนยันตามข้อเท็จจริงว่าสแตมเนี่ยเขากางการ์ดเขาบอกเลยว่าเขาคบหา คบหาฉันชู้สาวเรื่องของการทำเรื่องของแบบว่าให้มาร่วมงานให้มาเป็นเขาเรียกอะไรนะสไตลิสต์ดูแลเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นแค่การแอปเป็นแค่การแอปหลอกเมียเพื่อที่จะให้แบบว่ามาอยู่ข้างๆแบบว่าต่างๆก็คือบังเอาบังหน้าแหละเนาะทีเนี้ยที่เขาสแตมที่เขาบอกว่าเขาอยากจะให้แจมเนี่ยยืนยันว่าคบหากับเขาเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ มันจะมี keyword ที่บอกว่าแฟนเมียผมแฟนผมไม่ได้บ้าคือ คือคนน่ะ คนอื่นรอบนอกเนี่ยแจมเนี่ยบอกกับคนอื่นรอบนอกว่าไม่ได้คบหากับสแตมแต่ความเป็นจริงอ่ะคือ เขาคบหาแบบว่าเขามีแบบสัมพันธ์ชู้สะชู้สาวกันอ่ะจริง แล้วมันกลายเป็นว่าคนคนรอบนอกอ่ะมองว่านิวเนี่ยจะแบบจะหึงจะหวงจะบ้าจะอะไรขนาดนั้นก็เขาบอกเขาไม่ได้คบกันแต่จริงๆอ่ะข้อเท็จจริงมันคือการยืนยันว่า แจมกับสแตมคบกันจริงๆสแตมก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเขาเรียกนะติดกระดุมเม็ดแรกผิดทำให้ทุกอย่างมันพังทลายไปหมดก็คิดว่าเขาน่าจะจบและกับชีวิตของนักร้อง ในวงการบันเทิงเพราะว่าเขาแบบจริงๆแล้วคือเขาสามารถที่จะเล่นบทนี้ก็ได้บทที่ว่าสมมุติว่าฝั่งนู้นบอกว่าไม่เคยคบหากันเขาก็แค่บอกว่าโอเคเราไม่ได้คบหากัน เรื่องราวมันก็น่าจะจบกันไปแต่ว่า มันเดินทางมาถึงเส้นนี้แล้วเขายืนยืนยันว่าเขาคบหากับแจมจริงๆเป็นชู้กันจริงๆแล้วก็ เขาพี่หนุ่มถามว่ามีหลักฐานอะไรบ้างเอ่อนิวนะคะคุณนิวแฟนแจมเนี่ย แล้วก็สแตมเนี่ย เอ้ยเอาใหม่คุณนิวแฟนสแตมเนี่ย มีหลักฐานประมาณห้าร้อยหน้าที่เป็นหลักฐานที่ ยืนยันว่าเป็นชู้กันเล่นชู้กันเนาะต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดแบบเคลียร์ไปเลยเพราะว่าวันนี้ตัวละครทั้งหมดออกมาหมดแล้วแล้วก็เรื่องราวมันคงไม่ได้อะไรไปมากกว่านี้แล้วอันนี้คือฉันจดมาก็ฉันก็จะจดแล้วฉันก็จะ ฉันก็จะเอาแต่ความเข้าใจเนาะคือ ฝั่งทาง นิวกับสแตมเนี่ยเขาก็บอกแก๊ปว่า ต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้วเนาะแบบคือ หลายๆอย่างเนี่ยนิวแบบเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าแบบคนแบบเข้าใจผิดเข้ากับคนในวงการเพลงไม่ได้เพราะว่าแบบ คือข้อเท็จจริงมันมันมันแบบ ข้อเท็จจริงมันแบบว่า มันคนละเรื่องกันอะ แก๊ปเขาก็แก๊ปเขาก็เลือกเชื่อแจมที่เป็นแฟนเนาะ ก็ หลักๆคือสแตมเนี่ยเขาก็บอกว่าสแตมกับนิวเขาก็บอกว่าขอแค่เราไม่ต้องเจอกันอีกก็คือว่า ครั้งเนี้ยคือก็คือเหมือนกับว่าพูดทั้งหมดแล้วอยากให้มันจบ อยากให้มันจบเรื่องราวทุกอย่างแล้วก็เราก็ไม่ต้องเจอกันอีกไม่ต้องพูดถึงกันอีก อะอะไรประมาณนี้นะคะ สแตมบอกว่าแจมก็ต้องยอมรับสักทีว่าเราคบกัน พูดต่อหน้าเมียก็เขินๆอยู่นะแต่คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงนาทีเนี้ยมันจบสิ้นแล้วมันคือแบบ เส้นสุดท้ายของเรื่องแล้วเขาก็เลยอยากจะ สุดท้ายเนี่ยตัวละครที่ชื่อว่าแจมอ่ะคุณคุณแจมเนี่ย ก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าคบหากับสแตมนะคะซึ่งอาจจะเป็นสิทธิ์ของเขาแก๊ปเลือกเชื่อแจม คนคอมเมนต์ด่าแก๊ป ความรักมันบังตาหรืออะไรยังไงครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มตื่นพ่อหนุ่มอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะคะกระแสเนี่ยรถทัวร์เหมือนจะโวกมาที่ แกร็บ เพราะว่าเลือกเชื่อแจม ซึ่ง ก็คงเป็นสิทธิที่เขาจะเชื่อกันหรืออะไรยังไงแต่ทางฝั่งของนิวแล้วก็สแตมก็ยืนยันว่า เป็นชู้กันค่ะ <laughs> ก็บอกคนอื่นไปสิว่าเคยคบกันเคยเป็นชู้กันค่ะมีหลักฐานทั้งหมดค่ะแต่แจมไม่ยอมรับค่ะเรื่องนี้นะคะ ก็เล่าไม่ตรงกันมีคนโกหกเออสแตมใช้คำว่าราชูมอนนะแบบเรื่องราวมันแบบว่า ต่างๆคือนู่นนี่นั่นว่ากันไป ไอ้เรื่องแบบเครื่องบงเครื่องบินไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้เรื่องแบบ เออคดีต่างๆพวกเธอก็เดี๋ยวไปหาอ่านเอากันละกันมันเป็นรายละเอียดสับเซตที่แบบ เยอะไปหมดแต่ว่าวันนี้ หลายคน เป็นห่วงพี่แก๊ปพี่แก๊ปนะคะ เป็นห่วงสุดๆ เป็นห่วงมากๆ ถ้าดูจากคอมเมนต์จะรู้ว่าเป็นห่วงจริงๆ เออ คือมันเยอะมากอะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องอะไรยังไง แต่มวลรวมประมาณนี้ค่ะ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งคือ แก๊ป เชื่อว่าแจมไม่เคยมี something พิศวาส กับสแตม แจม ยืนยันว่าไม่เคยมี something ต่างๆกับสแตม แต่สแตมยืนยันว่า มี something กับแจม และ มีหลักฐานคือคุณนิว มีหลักฐาน ด้านการชู้สาว ห้าร้อย หน้า ทั้งแชทและรูป ซึ่งเป็นการยืนยันชัดเจนว่า จริง และทางฝั่งสแตมและคุณนิว อยากให้แจมพูดความจริงสักที <laughs> เรื่องชาวบ้านงานของใคร ประมาณนี้ ประมาณนี้คงไม่ดิ้นไปกว่านี้แล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างถูกเปิดเผยหมดแล้วเนาะ แต่ก็อย่าไปแบบ ไปด่าสาเสียเทเสีย เอาให้มันอยู่ในกรอบประเด็น ถ้าฉันหลุดประเด็นไหนไปก็ลองคอมเมนต์มาบอกกัน คือ ไม่รู้จะยังไงต่อแล้วค่ะ มัน โหมัน มันก็คือเรื่องชู้สาวนั่นแหละ แต่แค่อีก อีกฝั่งหนึ่งยอมรับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมรับ แต่สแตมบอกว่าโดน cancel งานหมดแล้วนะ cancel งานทั้งหมด อืม ก็ขอโทษ เอ่อ Tilly Birds ขอโทษพี่โอม ขอโทษหลายๆคน ส่วนเพื่อนที่เป็น เพื่อนที่เป็นเพจก็ไม่เอาแล้ว เพื่อนที่เป็นเพจที่ไปไอ้โตแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันน่ะ ก็ไม่เอาไม่เอาแล้ว เข็ด แต่ว่านางก็คงแบบยอมรับโดยดีแหละ ยอมรับโดยแบบ ยอมรับโดยดีอะ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มันเสียหมดแล้ว มันกลาง มันจบแล้ว ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ เอาณห้วงเวลานี้ก่อน แก๊ปสู้ๆนะคะ สู้กับอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าแก๊ป ฉันรู้พวกเธออยากจะพูดอะไรกับแก๊ป